ก็วันนี้ปูอยากจะมาแชร์เคสการใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวยูมิกับ
อืม
แมวนะคะ ก็คือสารอาหารเสริมเราเป็นสารอาหารแบบเจลนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะฟีดอาหารหรืออะไรให้น้องทานมันจะง่ายกว่าที่เราจะให้เขากินแบบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่รู้ว่าปูเลี้ยงแมวเยอะแล้วก็เลี้ยงมานานแล้วนะคะ
อืม
แล้วทีนี้โรคประจำตัวของแมวนะคะที่อ่า
ค่ะ
cat lover หรือเจ้าของหรือทาสแมวทุกท่านที่จะต้องรู้ก็คือ
อืม
โรคเอดส์แมว เอดส์แมวเป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถติดต่อจากแมวสู่แมว
อืม
จากแมวสู่แมวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่สามารถติดต่อจากแมวมาสู่คนได้
อืม
คนอ่ะมีเชื้อไวรัสเอดส์เหมือนกันแต่อีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ของแมวก็เป็นไวรัสเอดส์เหมือนกันแต่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็อาการเนี่ยตอนแรกๆเขาจะไม่แสดงอาการ เขาก็แค่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อืม
อ่าอ่าเอดส์แมวเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในแมวมันจะมีสองแบบก็คือคนที่เลี้ยงปล่อยไปไหนก็ได้แล้วกลับมากินข้าวกับอ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เลี้ยงในระบบปิดในบ้านไม่ให้เขาออกไปไหน กลุ่มที่เลี้ยงในบ้านก็จะสามารถลดอ่าลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ได้นะคะ
อืม
เพราะว่าโรคนี้มันจะติดต่อแมวจากแมวสู่แมว
อืม
ผ่านน้ำลายผ่านน้ำเลือดน้ำเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ผ่านของเหลว เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่แมวมันผ่านการต่อสู้กันแมวมันกัดกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าแมวมากกว่าห้าปีแล้วผ่านการผ่านการผจญโลกโชคโชนฟาดกันกัดกันอะไรแบบเนี้ยอ่าไปตรวจแล้วมันจะเจออ่า
อืม
อาการก็คือเขาจะเริ่มไม่ค่อยสบายเหมือนร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรง บางทีเขาก็จะซึมซึมอ่า
อืม
ส่วนแมวจะเป็นไข้หรือเปล่าเราต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์มิเตอร์วัดเหมือนคนอ่า
ค่ะ
ส่วนอาการที่เราสามารถสังเกตได้เลยก็คือเขาจะซึมซึมเขาจะไม่ค่อยกินข้าวอ่า
อืม อืม
แล้วก็อย่างเคสของแมวปู แมวปูแมวพี่ปูเนี่ยเป็นเพศผู้
ค่ะ
ทำหมันแล้วนะ
ค่ะ
ทำหมันแล้ว แต่ว่าพี่ปูเลี้ยงระบบเปิดอ่าก็คือเขาอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
อืม
มันมีแมวตัวผู้ที่อื่นมาฟัดกันอยู่เรื่อยๆแล้วทีเนี้ยพอเขาสักสองสามปีที่แล้วเขาก็แบบมันฟัดกันไงแล้วทีนี้มันเป็นแผลที่คอ
อืม
เดี๋ยวพี่ปูเปิดให้ดู มันเป็นแผลที่คอ แล้วไม่หายสักทีเออเป็นแผลตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นแผลที่คอตรงนี้
จ้ะ
นี่
อืม ค่ะ
อืมตอนนั้นไปหาหมอแล้วทีเนี้ยคุณหมอเขายังไม่ได้เอะใจว่า อ่า มันจะมีภาวะจากโรคนี้เขาก็แค่รักษาตามอาการทำแผลไปเรื่อยไปฝากหมออยู่เกือบเดือน
อืม
เกือบเดือนหนึ่งที่ไปอยู่กับหมอที่ทำแผลทุกวันแบบเนี้ย
อืม
จนสุดท้ายมันไม่ปิดสักทีแผลแผลเป็นวงกว้างอย่างนี้เริ่มจากเล็กๆพอมันเอาตรงเนี้ยมันไปถูไปถูไปถูอย่างเงี้ยแล้วมันก็เริ่มลามลามลามใช่ไหมคะสุดท้ายหมอว่ามันไม่ปิดสักทีหมอก็เลยต้องเย็บเย็บให้มันขยุมขยุมให้มันติดอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืมอือ
เอออันเนี้ยเป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่มันไปหาหมอสุดอ่าแล้วต่อจากนั้นก็เธอก็ไปเรื่อยๆเหมือนเวลาภูมิตกก็จะมีน้ำตา มีขี้หูขี้ตาแล้วก็ซึมซึมแบบนี้ก็จะไปหาหมออ่าแล้วทีเนี้ย
อืม
<coughs> ช่วงหลังคลินิกคุณหมอที่ไปประจำอ่ะเขาจะเริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะขึ้นเขาจะมีชุดตรวจอย่างของแมวเนี่ยถ้าตรวจเอดส์แมวก็เขาเรียกว่า
ค่ะ
test kit เนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าตรวจจากน้ำลายหรือตรวจจากเลือดแต่คุณหมอเขาเช็คแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเอดส์แมวเออ
อืม
ก็เลยก็เลย get แล้วว่าทำไมไม่หายสักทีป่วยป่วยก็แบบถ้าเป็นคนก็คือให้น้ำเกลือเข้าโรงพยาบาลสักพักหนึ่งดีขึ้นกลับออกมาอ่าใช้ชีวิตปกติก็เป็นอีกกลับเข้าไปใหม่แบบนี้เป็นวงจรวงจรวงจรก็เลยไปเช็คเลือดดูนะคะก็เลยไปเช็คตรวจ
อืม ค่ะ
test kit ของหมอหมอก็บอกว่าเออไอตัวเนี้ยมันเป็นเอดส์แมวนะซึ่งการดูแลแมวที่เป็นเอดส์เราจะต้องแยกเขาออกจากแมวปกติเพราะการที่ใช้
อืม
ด้วยกันมันเชื้อตัวเนี้ยมันจะสามารถแพร่จากแมวสู่แมวมันก็เหมือนคนอ่ะอืมเพราะฉะนั้นต้องระวังซึ่งมาช่วงปีนี้ช่วงปีนี้มันมันเริ่มแก่เพราะว่ามันอายุแปดปีแล้วพี่ปูก็เลยให้มันกินยูมิ
อืม อืม ค่ะ
ยูมิของเรา UMI เนี่ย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 
ค่ะ
อ่ามันเป็นซองของเรามันเป็นซองแล้วพี่ปูจะมีไซลิงพี่ปูจะเด็ดชึบตรงนี้แล้วพี่ปูสอดไซลิงดูดให้มันกินตอนช่วงก่อนมันกินอ่ะมันจะเป็นแผลเยอะเลยพี่ปูให้มันกินอ่าไซลิงมันสามซีซีบางวันพี่ปูให้สองครั้งบางวันพี่ปูให้สามซีซีแต่ครั้งเดียวแต่ให้มาเรื่อยๆให้ทุกวันให้ทุกวันอ่าตอนเนี้ยน่าจะสองอาทิตย์ละสองอาทิตย์อ่าตรงตรงที่มันเคยเป็นแผล
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา
มันดีขึ้นมันแห้งขึ้นมันใกล้จะแบบเออสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือต้องบอกว่าการที่เราสามารถต่อดูแลเขาในเบื้องต้นได้ถ้าเขาภูมิตกเรามีอาหารดีๆให้เขาภูมิคุ้มกันดีขึ้นมันมันก็เหมือนร่างกายเราถ้าภูมิคุ้มกันดีเราก็ไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ไหมคะ
อื ม อืม อืม ใช่ค่ะ
อ่ะซึ่งอยากจะบอกว่า ยาของสัตว์ แพงกว่ายาคนเยอะมากจ้า
อืม
โอ้นิดนิดหน่อยหน่อยเหมือนแบบเจลหลอดหนึ่งสามร้อยสามร้อยเก้าสิบสี่ร้อยห้าร้อยแล้วบางทีไปทำ
อืม
เออหมดเป็นพันไปฝากหมออีก โอ้ถ้าไปแต่ละครั้งอ่ะห้าร้อยขึ้นแล้วถ้าฝากอีกก็ต้องมีค่าฝากแบบนี้ไอ้อย่างปัวมันมีหลายตัว
อืม ค่ะ
ลูกแม่เดียวกันนี่แหละแสดงว่ามันอยู่ด้วยกันมานานมันก็ต้องเป็นเหมือนกันแล้วแหละพี่ปูก็เลยให้มัน
อื ม
เลยเพราะว่าเออเราก็เสียตังค์ซื้ออูมิ
ค่ะ
พี่ปูคิดแบบนี้พี่ปูเสียตังค์ซื้ออูมิอ่ะซองละร้อยนิดนิดดีกว่าอ่าเวลามันเจ็บป่วยแล้ว ขั้นต่ำอ่ะถ้ามันได้อยู่กับหมอจริงๆอ่ะสองพันสามพันนะ
อืมคุ้มกว่า
อืม
ได้กินอูมิแล้วคุ้มกว่า
ใช่
อืม
ใช่ แล้วก็เขาทานง่ายด้วยเพราะเขาเป็นเจล
ค่ะ ค่ะ
บางบางทีถ้าเป็นเม็ดเม็ดใหญ่ๆเราก็ป้อนไม่สะดวกใช่ไหมมันไม่เหมือนคนมาบอกอ้าปากสิกินยาเดี๋ยวเททานอ่ะ แบบกินน้ำตามเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
สัตว์มันไม่ใช่เราต้องจับมันง้างแล้วก็ยัดมันลงไปยัดยาเม็ด
อืม อืม
ใหญ่แบบนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่า
อืม
สำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวระบบเปิดเนาะถ้าแมวของท่านอ่าส่วนใหญ่จะเป็นแมวตัวผู้ที่ชอบไปต่อสู้
อืม อืม
อ่าแมวตัวนั้นอ่ะมีอายุมากกว่าห้าปี
ค่ะ
ให้ให้แนะนำไปตรวจ ตรวจ เอดส์แมวที่ของคุณหมอ
อืม ค่ะ
อ่ามันจะมีอยู่เราก็ไปสอบถามได้ว่าค่าตรวจเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรารู้ก่อนก็เหมือนคนรู้ก่อนป้องกันก่อนดูแลก่อนดีกว่าการที่เขาทุกข์แล้วคุณจะต้องให้ทั้งน้ำเกลือให้นั่นให้นี่มันก็เหมือนคนอะ
อืม อืม
แต่ค่าใช้จ่ายสูงกว่าคนเยอะ
ค่ะ
แมวไม่มีบัตรสามสิบบาท <laughs> จ่ายสดเท่านั้น
นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับเคสนี้นะคะ เอดส์แมวนะคะ ที่
ค่ะต้องเอ
เอ่อเป็นแผลนะคะ ที่คอแล้วได้รับนะคะ อูมิไปนะคะ ทุกวันวันละ สามซีซีนะคะ บางครั้งก็ สอง ครั้งนะคะ เป็นต่อเนื่องมา สอง อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ทำให้แผลนะคะ ดีขึ้นนะคะ ขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะพี่ปู
สวัสดีค่ะ